สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยายอยู่บ้านลำพังโคลนครึ่งขาขวางทางไปไหนไม่ได้ไม่มีไฟฟ้าใช้สถานการณ์น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากจากอิทธิพลพายุฮีโกสส่งผลให้หลายพื้นที่เสี่ยงได้รับความเสียหายกันไม่น้อยและหลังระดับน้ำได้ลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติแน่นอนว่าบ้านเรือนต้องเต็มไปด้วยโคลนชาวบ้านต้องขนย้ายสิ่งของทำความสะอาดชะล้างดินโคลนและวันนี้ทางทีมงานได้นำคลิปเรื่องราวดีๆสุดประทับใจมาฝากกันกับภาพของทหารรายหนึ่งที่โรยโคลนเพื่อนำอาหารและเครื่องดื่มไปมอบให้คุณยายที่อาศัยอยู่เพียงลำพังไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่สามารถออกไปไหนได้เนื่องจากโคลนเหนียวและสูงถึงครึ่งน่องเลยทีเดียวโดยทางสมาชิก TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปดังกล่าวพร้อมระบุว่าให้ภาพมันบรรยายน้ำท่วมยายอยู่คนเดียวไฟน้ำก็ไม่มียายออกไปไหนไม่ได้โชคดีที่ยังมีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือคุณยายอยู่ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ